มาผมสาธร ย่นพงษ์ บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลรวมไทย อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ลุงทอนเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ หกสิบเอ็ดปีครับ
แล้วลุงทำไมหันมาเลี้ยง ไก่พื้นบ้าน
ที่ผมเลี้ยงไก่พื้นบ้านนี่ก็เพราะว่า ไก่นี่มันช่วยย่อยสลายใบ ซาก ขยะที่อยู่ในสวนนี่แหละครับ
ปกติปลูกสวนอยู่
ครับผมตอนนี้ผมก็ทำสวนอยู่ผมก็เอาไก่มาช่วยไล่แมลงด้วยช่วยกินแมลงด้วยแล้วก็ช่วยย่อยสลายพวกใบใบใบพืชต่างๆนะครับใบอย่างที่เช่นว่าใบอะโวคาโดหรือว่าใบไม้ที่อยู่ในสวนนี่นะครับ ย่อยสลายไวที่สุดเลย
ลุงทอนครับ ก่อนที่จะมา เลี้ยงไก่ทำอาชีพอะไรมาก่อน
ผมก็ทำ ทำสวนตลอดเลยครับผมไม่คือทำสวนเนี่ยผมคิดว่าไก่เนี่ยอยู่กับสวนดีที่สุดแล้วครับคือช่วย ช่วย เป็นอาหารเสริมสำหรับเราด้วยแล้วก็เป็น สัตว์ที่กินแมลงในสวนด้วยครับคือ เลี้ยงไก่นี่ก็เลี้ยงเช้าเลี้ยงเย็นแล้วเขาก็ออกไปหากินตามในสวนเขาครับคือง่ายๆเลี้ยงไก่เนี่ยเลี้ยงง่ายๆที่ เลยครับ
คือเลี้ยงเอาไว้กิน
เลี้ยงเอาไว้กินเป็นอาหารเราด้วย
เลี้ยงเอาไว้กินแมลง
แล้วเขาก็ไปหากินแมลงให้เราด้วย ครับ
ตอนนี้เพิ่งรู้ว่ามัน ขายได้
ขายได้
กิโลเท่าไหร่
กิโลละร้อยห้าสิบครับ
ห้าสิบบาท
ครับผม
ถือว่าราคาดีไหมฮะอย่างนี้
ราคานี้ก็ถือว่า อยู่ได้
นะ
ครับคือ เราก็ได้จากเขามาก็ซื้อข้าวบ้าง แล้วเขาก็ให้เราบ้างคือได้สองทางเลย ครับ
ปกติชอบกินไก่อยู่แล้ว
ครับผม
วิธีการ ฟักไก่ทำไงฮะ
คือไก่ผมปล่อยให้ไข่ธรรมชาติเลยครับ ปล่อยให้ไข่ธรรมชาติเลยแล้วก็แต่แต่ที่รองรังนี่จะเปลี่ยนทุกทุกครั้งไปเอาลูกลงปั๊บต้องเปลี่ยนรังเลยคือเรากลัวจะเกิด เขาเรียกว่าไรไก่นะครับหรือตัวแมลงเนี่ยที่จะมากวนลูกไก่เนี่ยครับ หรือเราก็ถึงพอลูกไก่ลงรังปั๊บเราเปลี่ยนเลย
ใช้อะไรทำครับเนี่ย
ใช้ เศษเศษขยะเนี่ยครับเศษ เศษไม้เศษอะไรเนี่ยครับมันคือยังไงมันก็ อ่อนดีอยู่ ครับ มันเหมาะสำหรับรองรังไก่เนี่ยครับ
ตัวรังตัวรัง
รังผมก็ใช้เข่งใช้อะไรนี่แหละครับเป็นธรรมดาวัสดุเรียกว่าหาง่ายๆครับ
คือในไร่ปลูกเองไว้แล้ว
ครับผม
เขาฟักประมาณกี่วันเนี่ย
ยี่สิบ ยี่สิบแปดวันเนี่ยครับออกละ
อ๋อหลังจากไข่แล้วนะ
หลังจากไข่
มีแปดวัน
ยี่สิบแปดวัน ยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยออกละ
คอกนี้ประมาณอายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบวันครับ
เขาใช้อาหารอะไรเลี้ยง
ใช้ใช้อาหารไก่เล็กเนี่ยครับอาหารลูกไก่หรืออาหารไก่เล็กเนี่ยครับอายุยี่สิบวันหลังจากยี่สิบวันไปแล้วก็จะกิน อาหารหมูเล็กนะครับ
วิธีการเลี้ยงไก่พื้นบ้านเนี่ยหรือไก่พื้นเมืองเนี่ย ลุงทอน เลี้ยงด้วยอะไรฮะ
ผมเลี้ยงด้วย ข้าวโพดกับข้าวเปลือกครับ เลี้ยงเช้ากับเลี้ยงเย็น เลี้ยงพอประทังชีวิตพอหมายเขาว่าให้เขาไม่ให้หิวอะแล้วเขาจะออกหากินแมลงของเขาเองโดยธรรมชาติเลยครับ
อ๋อบริเวณ การให้วัคซีนนี่กี่ช่วงฮะ
สองช่วงครับ คือ ต้นฝน กับ ปลายต้นฝนกับต้นหนาว
อ๋อคือ
ก่อนที่จะเข้าหนาวเนี่ยครับ
คือต้นฝนปลายฝนต้นหนาว
ครับครับผม
สองครั้ง
สองครั้ง
แล้วปัญหาอย่างอื่นมีไหมฮะเรื่องการเลี้ยงไก่เนี่ย
ปัญหาอย่างอื่นนี่ก็คือพวก มีหมาชาวบ้านออกมารบกวนบ้างอะไรบ้างแต่ไม่ไม่มันไม่ใช่มากครับ มันมา ปีหนึ่งอาจจะมีมาสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่เห็นมีครับของผมอยู่ที่สวนนี่
แล้วปัญหาการ ปัญหาการขายไม่ได้มีไหมเนี่ยไก่
เรื่องปัญหาการตลาด การขาย
ลุงทองครับไอ้ไก่พื้นเมืองกับไก่พื้นบ้านคืออันเดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ แล้วลุงทอนเลี้ยงไก่แล้ว เยอะๆขนาดนี้แล้ว ขายที่ไหนเนี่ย
ผมไม่ได้เอาไปขายที่ไหนเลยครับคือขายก็อยู่ที่สวนเนี่ยครับคือ ชนเผ่าเราเนี่ยนะครับนิยม ใช้ไก่มากเลยครับมีงานเรียกขวัญมีงานอะไรต่างๆนี่ใช้ไก่ครับขนาดผมนี่มีแม่พันธุ์หรือว่ามีไก่ออกแต่ละรุ่นเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยตัวเนี่ยครับยังไม่พอขายอยู่ครับ
ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
โลละร้อยห้าสิบครับ ผมขายโลละร้อยห้าสิบครับ
มาซื้อถึงบ้านเลย
ถึงไร่ถึงสวนนี่แหละครับ